โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ในเกม Thaimon 2025 นะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมจะมา ทำค่า IV ของ Pokemon ให้เต็มกันดูซิว่าผมเนี่ยจะหมดไปกี่เพชรนั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมก็เข้าไปที่ Pokemon เลยนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยผมมีเกงก้านะครับผมซึ่งมันมีค่า perfect ไปแล้ว1อันนะครับแต่ว่า จะเอาอันแบบ ที่มันยังไม่เต็มนะครับผมบางอันผมเต็มแล้วนะอย่างเช่นเนี่ยไวซูเรียมผมเนี่ย perfect ทุกค่าแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาทำตรงนี้ให้ perfect ทุกค่าของ1ตัวกันนะครับ ก็อันไหนที่มี perfect อยู่แล้วเนี่ยผมไปทำทีหลังนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำของตัวที่ยังไม่มีนั่นก็คือซีการ์ด 100% นั่นเองนะครับผมโอเคนะเราจะทำตัวซีการ์ดเนี่ย 100% ดูซิว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่นะครับผมปัจจุบันเนี่ย ผมมี 413 นะครับผมแล้วก็มี 900,000 เพชรนะเราไปดูกันว่าเราใช้เท่าไหร่นะครับผมโอเคเราไปกดรัวๆกันเลยด้วยกันนะครับผมไปกันก่อนที่จะรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมขอสัก5ไลค์กันแล้วกันนะเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับผมไม่ใช่ดิเพื่อเป็นการให้กำลังใจผมนั่นเองโอเคนะครับผมเราไปกดกันเลยนะครับผมไปกัน อ่ะอันแรกนะครับผมอุ้ย perfect เลยนะครับผม โหมาจัดนะครับผมลงมาจัดนะ perfect แล้ว1ค่านะครับผม ไปต่อกัน ยังไม่มานะครับผมเงียบจัดจัด อุ้ยอันนี้แบบขึ้นมารัวๆนะ กดไปกดไป พอสมควรแล้วนะผมโอ้โหอันแรกมาแล้วอันต่อไปนี่หายาวเลยนะ <laughs> ปึ๊บ400อันนี่จะได้หรือเปล่า ไว้ผมมาแล้วนะครับผมค่าที่2ก็เป็น HP นั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ย เต็มแล้วนะครับผม perfect แล้วไปต่อกันเลยทุกคนโอ้โหแต่2ค่าให้เสียดายมากนะที่ใกล้เต็มแต่ยังไม่เต็มครับ ไปกันต่ออุ้ยเต็มแล้วนะครับผมรอบ3ก็มาเลยทุกคนเป็น Special Def นะครับผมก็ป้องกันเวทนะครับผมมูได้มาแล้วนะตอนนี้ค่าเต็มแล้วนะคุณผู้ชม3อันนะ มาอย่างไวนะครับผมผู้ชม ไปกันถ้าได้หลายอันเดี๋ยววันนี้ไปอีกตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคนไป ถ้ามันเต็มแล้วมันยังเหลืออยู่นะครับไป อุ้ยใกล้ว่ะโอ้โหเสียดายเลยอ่ะ ไปกันต่อนะรอบนี้ใช้รอบละ200เพชรเลยนะครับทุกคนผมล็อกไว้3อันนะครับโอ้โห คือยิ่งล็อกเรายิ่งเสียเพชรเยอะนะครับ ตกนี้มาหรือเปล่าโอ้โหไม่มานะครับ สีอุ้ยหมุนติ้วติ้วติ้วเลย <laughs> อึบอึบอันนี้ไม่ได้อยู่ที่เน็ตผมนะ กดไป no หยุดค้างได้แล้ว โอ้ทำไมกดครั้งนี้แล้วมันแบบหมุนครั้งหนึ่งนะคนมันเป็นปกตินะ โอเค เฮ้ยหยุดค้างสิ โอ้ยใกล้เต็มแต่ไม่เต็มโอ้ค่า speed เอ้ยไม่ใช่ค่า speed ดิ special attack นะผมจะได้เลย กดไปรัวๆเลยได้ไหม ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะครับเรากดไปรัวๆเลยปะ เดี๋ยวโอ้โหตอนนี้หายไปเยอะแล้วนะครับทุกคน หายไป50ละประมาณ โอ้ยังไม่เต็มอีกค่ะทุกคนดิอุ้ยเต็มแล้วนะครับผมค่า speed นะครับผมโอ้ special attack นี่ก็เกือบเต็มนะทุกคนแต่ไม่เต็มเสียดายเลยอีก2ค่าเท่านั้นทุกคน ซีการ์ดเราจะ perfect 100%แล้วนะทุกคน จะ perfect 100อันไม่ใช่100อันทุกค่าแล้วนะครับ <coughs> ไปกันต่อ โหยังไม่เต็มอีกอะ คือใกล้มากแล้วนะทุกคน โอ้เต็มแล้วนะครับผมสำหรับ Special Attack นะครับผมเหลือแค่ค่าเดียวตอนนี้ เราลดไปเกือบ100อันแล้วนะทุกคน ตอนแรกมี 413 นะครับ ใช้ไปเกือบ100อัน เพชรก็หมดไปหลายหมื่นแล้วนะครับ โห เรากดรัวๆจัดเลยทุกคนดูดิ ตอนนี้100อันแล้วนะครับผมยังไม่เต็มนะครับผมดูดิมี313นะจาก413นะครับผมโอ้โห ใช้ไป100กว่าอันนะครับ ใช้ <laughs> เพชรไปเยอะมากนะตอนนี้ ยังไม่ขึ้นมาเลย ดูสิใช้กี่อันได้ค่าเต็มหมดจากตอนแรกไม่เต็มเลยนะ ดูสิ โห มารัวจัดนะทุกคนตอนนี้ลดไปเกิน100อันแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ยขอหน่อย ขยับ เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็เต็มทุกค่าแล้วดูซิว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับผมก็ หมดไปประมาณ100กว่านิดๆนะครับผมโหถือว่าหมดไปเยอะเหมือนกันนะดูเพชรดิจาก900,000กว่าเหลือแบบ800,000กว่านะเหมือนจะหมดไปเป็นแสนเลยนะ สุดจัดนะครับผมก็ได้ค่าเต็มของซีการ์ด 100% มาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมเกงก้านะนี่ผมอยากทำมากเลยทุกคน ไป เราไปเริ่มกันเลยนะครับเกงก้าของเรา เป็นผีนะตัวนี้ต้องตันนะครับผมเพราะว่ามันเก่งมาก ถึงมันจะโดน nerf ไปแล้วมันก็ยังแบกได้อยู่นะครับตัวนี้ กดเลยเรียบร้อยนะครับผม Attack มาก่อนโอ้โหสุดยอดเลย Attack มาแบบนี้แรงเลยครับผมเกงก้าผมมาแล้วนะครับผมโอ้โหมาอย่างไวครับ speed ไปต่อไปต่อ เกงก้าเหมือนจะมาไวนะครับ มันจะไวแล้วผมกดรัวๆเลยไง ตอนนี้รถรัวๆเลยครับเกงก้าเราโอ้โหเริ่มยาวแล้วครับไม่น่าไปชมมันเลย <laughs> ไม่น่าไปชมมันเลยนะครับมันหายากอุ้ยมาแล้วนะครับผมเดฟธรรมดานะครับผมป้องกันกายภาพ ไปกันต่อครับลุยครับ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้มาถึง200อันแล้วนะครับผมสำหรับแคปซูลกาชาปองนะครับผมไปกันต่อนะครับทุกคนหมดไปแล้ว200อันนะครับ อุ้ยเกือบถึงเมื่อกี้อุ้ยมาแล้วนะครับผม HP สุดจัดนะครับผมไปเหลือ Special Attack กดรัว ขึ้นมาเป้า กดรัวครับเดี๋ยวมันหยุดเองนะครับผมถ้ามันตันอันนี้ โหไม่ขึ้นเลย เอ้ยเหลือไว้ให้เราทำตัวอื่นบ้าง <laughs> เก่งกล้านายฉันเลือกนายเต็มซะ Special Attack โหไม่เต็ม โอ้โหนิดเดียว เกินไปเกินไป เฮ้ยโอ้โหเกือบเต็ม อะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้หมดไปเยอะแล้วนะทุกคนโหหมดไปแบบ200กว่าแล้วอะ ผมยังไม่มีทีท่าว่าจะเต็มเลยครับห่างไกลมาก ตอนนี้ผมเสียทีละ500เพชรเลยเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหหายไปยาว เฮ้ยอย่าหยุดแบบนี้ เฮ้ย รอบแรกมาดวงเยอะนะครับผมอันสุดท้ายแล้วมันเต็มยากมากนะ เมกาเกงก้าเราเนี่ยดื้อดื้อดื้อเกินโอ้โหเกือบเต็มแล้วยังไม่เต็มให้ผมอีก ตอนนี้หมดไปจะ200,000เพชรแล้วผู้ชม โอ้โห ไม่ กดไปกดไป ไปต่อเลยอย่าหยุด อย่าหยุด เฮ้ยยังไม่เต็มอีกเหรอ เฮ้ยแค่เกงก้าตัวเดียวเนี่ยผมจะเสียไปเกือบ200อันแล้วทุกคน เกงก้าตัวเดียวนะนี่เราไม่นับของซีการ์ดนะเนี่ยเกินไป200อันแล้วทุกคนเกงก้าตัวเดียว โอ้โหใช้เยอะจัดอะ เพชรเราหมดจะเป็นแสนแล้วทุกคนเกงก้า โอ้โน อย่าทำร้ายพี่อย่างนี้สิเกงก้า โอเค เราปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนเราไปปั้นตัวอื่นก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชม ผมว่าอ่ะตอนนี้เรายังไม่มีเลยนะครับอ่ะปุ๊บเห็นไหม ปุ๊บนะปุ๊บ กันเล็ด EX ผมได้เต็มเลยนะครับโอเคเราไปต่อเกงก้ากันต่อนะครับ94อันแล้วโอ้โหไม่ได้ทำตัวอื่นแล้วครับเกงก้าผม กินตัวเดียวเนี่ยโอ้โหในสุดก็มาสักที หมดไป200กว่าโอ้โหเกงก้าผมก็ค่าตันแล้วนะตอนนี้มีตันอยู่3ตัวนะเป็นเมกาเกงก้านะครับผมแล้วก็มีจิกา100%กับไวคิวเลมนะครับผมโอเคมีการเล็ดอย่างละ1นะครับ ผมจะปั้นมิวน้อยต่อเลยหรือมิววายดีมิววายก่อนแล้วกันนะมันได้3ค่าแล้วทุกคน ไป เราไปมิววายกันเลยดีกว่านะครับ ไปเราไปเริ่มกันเลย อันนี้เราทำให้หมดเลยนะในคลิปนี้นะครับ80กว่าอัน สิมิววายวันนี้มิววายเราโชคดีหรือเปล่า ไปแอดกดเลย มาแบบไวๆ โหไม่มาเลยอะเงียบจัด เงียบจัดนะวันนี้ เอ้ย เอ้ยมิววายเรา เฮ้ย เฮ้ยก็คือมันเงียบมากอะ เฮ้ยเหลือ30อันแล้วโหไม่ไหวผมว่าไม่ใช่ทางว่ะไปมิวน้อยเราดีกว่านะครับ มิวน้อยเต็มให้หน่อย โห อ่ะออกไม่โอเคเต็มอันหนึ่งนะครับค่านี้เขาเก็บไว้ก่อนนะคือมัน มาด้านนี้เยอะอยู่นะเราไปกันเล็ด ลืม 5 อันสุดท้าย 6 2 1 โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมก็ วันนี้เนี่ยผมได้ทำการใช้ไปทั้งหมดเกือบ200,000 เพชรกว่าๆนะครับผมนิดหน่อยแล้วก็ หมดทั้งหมดเลยนะ400แคปซูลนะครับผมตอนนี้ผมได้ค่าเต็มมาประมาณ2ตัวนะครับผมก็คือ จากซีกากับ ชนี่เมกาเกงกานั่นเองนะครับผม ก็2ตัวนี้ได้ค่าเต็มมาแล้วนะในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะวันนี้ก็มาอัพค่า stat ให้ทุกคนดูกันนะว่าอัพ เขาเรียกว่าอะไรค่า IV ของ มอนผมนั่นเองนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาปั้น ID แบบนี้กันสนุกๆเล่นๆต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันไปเจอคลิปหน้านะครับผม